บทที่ 9 เงาจันทร์ กวินรู้สึกอึดอัดมากที่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นกวีอีกครั้งในค่ำคืนนี้ ความเป็นจริง เขาอยากสูบบุหรี่และออกไปเที่ยวจนใจจะขาด แต่โดยไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด เมื่อเขาเห็นเดนิสาแล้ว กลับทำให้เขารู้สึกต้องรับผิดชอบบทบาทของฝาแฝดผู้พี่ ให้ตาย กวินนึกในใจขณะที่กำลังเดินไปห้องนอนของพี่ชายและภรรยาอย่างเสียไม่ได้ บางทีอาจเป็นความรู้สึกลึกๆที่สงสารและเห็นใจผู้หญิงคนนี้ คุณอาบน้ำหรือยังครับ ค่ะ ค่ะ ดานิสาหันมามองกวินในร่างกวีด้วยความเขินอายจนตัวเขาเองก็ทำตัวไม่ถูก เหตุเพราะวันนี้ ชายหนุ่มไม่สามารถดื่มได้ด้วยเกรงว่าความจะแตก เพราะกวีไม่ได้เป็นคนชอบดื่มแอลกอฮอล์เท่าไหร่นัก ผมอาบน้ำก่อนนะ ถ้าคุณง่วงคุณนอนก่อนได้เลยนะครับ กวินเรียบหยิบเสื้อผ้าและวิ่งเข้าห้องน้ำโดยไว โดยไม่รอฟังคำเอ่ยตอบรับจากหญิงสาว ด้วยความฝืนอย่างยิ่งที่เขาต้องมาทำอะไรเช่นนี้ เพียงเพื่อเป็นเงาของพี่ชาย ชายหนุ่มปล่อยให้น้ำเย็นจากฝักบัวรดจนแล้วจนเล่าอยู่นาน เมื่อเขาออกมาจากห้องน้ำเดนิสาก็ปิดไฟนอนเสียแล้ว เขานึกโล่งใจที่หญิงสาวหลับไปเสียได้ คืนนี้ก็เหมือนเดิม ที่แสงจันทร์จากหน้าต่างกระจกสาดส่องเข้ามาในห้องนอนของคู่แต่งงานใหม่ แสงจันทร์นวลตาที่ส่องมากระทบกับใบหน้าเนียนของหญิงสาวทำให้กวินนิ่งงันอยู่ชั่วขณะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดที่จะเกิดขึ้นก็คือ เขาไม่สามารถคุมสติได้เมื่ออยู่ใกล้กับดานิสา กวินค่อยๆนอนลงข้างๆดานิสา โดยไม่ให้หญิงสาวตกใจตื่น เขานอนลงและหันหลังให้กับหญิงสาว ใจของเขาเต้นไม่เป็นส่ำเมื่อรู้สึกว่าดานิสาขยับตัว อย่านะ อย่านะไอ้วิน ไอ้เหี้ย กวินแอบคิดในใจค่ำคืนนี้เขาไม่อยากทำร้ายผู้หญิงคนนี้อีก แต่ในอีกความคิด เขาก็ทอดถอนใจกับสัญญา1 ปีที่ให้ไว้กับกวี จริงสิ เรื่องนั้น ชายหนุ่มฉุกคิดถึงเรื่องข้อตกลงกับกวี หากดานิสามีลูกสักคน เขาอาจจะได้รับอิสระก็เป็นได้ ความคิดของชายหนุ่มที่โลดแล่นทำให้เขาหันไปมองดานิสาอีกครั้ง หญิงสาวที่หลับตาพริ้มอยู่ข้างกายเขาตอนนี้ ยังคิดว่าตัวเขาเองคือสามีที่ชื่อกวี ดังนั้น เขาจะทำอะไรกับเธอคืนนี้ ก็ย่อมได้ กวินอดใจไม่ได้ที่กลิ่นหอมจากกายสาวแตะเข้าจมูก ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะสติดีกว่าคืนก่อน แต่ความเป็นผู้ชายของเขาก็ไม่ได้ลดลงเลย และนั่นก็ทำให้ชายหนุ่มสติขาดพรึงอีกครั้ง คุณวี อย่าได้ไหมคะ ดานิสาใช้มือดันริมฝีปากนุ่มที่พยายามจุมพิษบนริมฝีปากหยักของเธอ แต่ยิ่งเธอออกแรงเท่าไหร่ กวินก็ยิ่งแรงกลับเท่านั้น และคืนนี้ก็เหมือนคืนที่ผ่านมา กวินใช้ค่ำคืนที่เร่าร้อนกับหญิงสาวจนไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่ และเป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของหญิงสาวด้วยความเจ็บปวด ยิ่งเขาได้ยินเสียงร้องไห้เท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทรมาน ระคนสุขใจและอยากปลดปล่อยมากเท่านั้น ชายหนุ่มไม่เข้าใจในความต้องการของตัวเองเลยแม้แต่น้อย หลังคลื่นตัณหาสงบ หญิงสาวที่ร้องไห้ใจจะขาด ก็ซบบนแผงอกแข็งแรงของเขา โดยมีเขากวิน ลูบปอยผมนุ่มลื่น และเหลือบตาลงมองดูเธออย่างไม่เข้าใจ เพราะอะไรนะ ดานิสา ทำไมคุณทำให้ผมเป็นแบบนี้กันนะ กวินรู้ว่ากวีจะไม่กลับมานอนที่บ้านคืนนี้ เขาจึงเผลอหลับอย่างสบายในห้องกับพี่สะใภ้ทันทีที่ลืมตาตื่นก็ต้องลุกผึ่งสั่งบนเตียง เชี่ย ร่างของหญิงสาวที่นอนหลับตาพลิ้มนอนข้างกายชายหนุ่ม เขามองเธอสักพัก ก็ต้องกุมขมับ เพราะหากเธอตื่นขึ้นมา เขาก็ต้องสวมบทบาทเป็นกวีอีกหน กวินค่อยๆเลิกผ้าห่มเพื่อลุกจากที่นอน แต่แล้วหญิงสาวก็คว้าแขนเขาไว้ ชายหนุ่มตกใจสะดุ้งโหยง คุณตื่นแล้วเหรอครับ คุณวีจะรีบลุกไปไหนคะ ยังเช้าอยู่เลย ชายหนุ่มมองซ้ายมองขวาทีก่อนจับแขนของเดนิสาออก ลุกขึ้นเถอะนะครับ เช้าแล้ว อยู่ก่อนค่ะคุณวี มือของหญิงสาวจับแขนของเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ตอนนี้หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นในอารมณ์ผู้ชาย หากแต่เป็นสิ่งผิดปกติที่เขาเพิ่งสัมผัสจากผู้หญิงคนนี้ และนั่นอาจหมายความว่าเธออาจจะรู้เรื่องที่เขาสลับตัวกับพี่ชายแล้วก็เป็นได้ คุณมีอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเหรอครับ เดนิสาดือตัวของกวินให้ล้มลงนอนและหอมแก้มเขาเบาๆ จนชายหนุ่มรู้สึกขนลุก เดนิสาใช้จมูกไล่ซอกคอลงไปเรื่อยๆ เธอเม้มปากอย่างดูดดื่มบนซอกคอของชายหนุ่ม กวินรู้สึกเคลิ้มไปกับการกระทำของดานิสา โดยไม่รู้เลยว่า เมื่อคืนแกไปไหนมาวะ กวินถามกวีขณะแต่งตัวสลับกันในห้องของกวิน สีหน้าของกวีดูสดชื่นแจ่มใส ขณะที่กวินยืนขึ้นส่องกระจกก็ต้องตกใจอย่างหนัก เฮ้ย แกเป็นอะไรของแก ดูดิ นี่ รอยแดง kiss mark ที่ปณิสาทำไว้ปรากฏบนคอของกวินอย่างชัดเจน ชายหนุ่มใจหายในเรื่องความลับที่ปิดบังอย่างหนัก ฉันว่าไม่ดีแล้วนะ คืนต่อไป ฉันจะไม่ทำอีก ขอเลย กวินรีบเดินหนีออกมาจากนอกห้อง แต่กวินคว้าแขนไว้เพราะอยากคุยให้รู้เรื่อง ได้ไงไอ้วิน ทำไม แกจะทำไมฉัน แกไม่รู้หรือไง ถ้าคืนนี้เขาไม่เห็นไอ้รอย kiss mark นี่ แสดงว่าผิดตัว กวินยืนนิ่งและก็เริ่มคิดได้ เขาทอดถอนใจอย่างหนักในเรื่องการหลอกดนิสา นับวันเขานิ่งว้าวุ่นใจ และอยากหนีไปให้พ้นอย่างเป็นที่สุด